สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับร้านสาระ DeeDee ก็มีสาระน่ารู้มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ สืบเนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับที่ คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับถึงวิธีการ แก้ไขข้อมูลนะครับใน ใบประกอบวิชาชีพออนไลน์นะครับว่าทำอย่างไร ซึ่งบางท่านก็อาจจะไปเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อนะครับ บางท่านก็อาจจะไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับ ว่าจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้า Google ก่อนนะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับ ของคุรุสภานะครับ ก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ksp.or.th นะครับ เข้าไปเลยนะครับคุรุสภา หลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ตัวนี้ครับตัวแรกเลยนะครับก็คือ ตัว KSP Self Service นะครับตัวนี้นะครับ เมื่อเรานำเมาส์มาชี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีส้มๆนะครับ ขึ้นเป็นสีส้มแล้วก็กด คลิกที่นี่เลยนะครับ เมื่อกดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะให้เรา ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องทำการล็อกอินนะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ เราจะต้องมาทำการสมัครสมาชิกใหม่ก่อนตรงนี้นะครับ เราถึงจะได้รหัสผ่านนะครับ โอเค อันนี้เพื่อนๆก็คงจะ ทราบกันแล้วนะครับ จุดนี้ นะครับ ใครที่ยังไม่ทราบก็ย้อนเข้าไปดู คลิปที่ผมเคยทำไว้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้เราก็เข้าสู่ระบบเลยนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ นี่ครับนะครับ ให้เรามาตรง ทะเบียนข้อมูลนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ทะเบียนข้อมูลนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ข้างๆตรงนี้ นะครับ ทะเบียนข้อมูลนะครับ คลิกที่ลูกศรนะครับ ขอเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือแก้ไข ข้อมูลทางทะเบียนนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะขึ้น มาทางซ้ายมือให้กับเรานะครับ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะแก้ไขข้อมูลครูหรือผู้บริหารนะครับหรือว่าศึกษานิเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราเป็นครูนะครับ เราก็มาที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็ขอ เปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อมูลทะเบียนของครูนะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป ปึ๊ มาถึงหน้านี้นะครับให้เรามาติ๊ก แก้ไขข้อมูลนะครับตรงนี้ปึ๊บ โอเคจากนั้นเลื่อนมาด้านล่างครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับนี่มันจะมีอยู่3ช้อยให้เราแก้ไขข้อมูลนะครับก็คือ 1 เปลี่ยนหรือเพิ่มเติมคำนำหน้าชื่อนะครับ2นะครับเปลี่ยนชื่อและ3เปลี่ยนชื่อสกุลนะครับตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ แก้ไขข้อมูลจุดไหนนะครับเราก็แค่ทำการติ๊กนะครับติ๊กไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนชื่อมาใหม่ใช่ไหมครับเปลี่ยนชื่อมาใหม่เราก็มาติ๊กที่ข้อ2นะครับก็คือเปลี่ยนชื่อนะครับชื่อที่เป็นภาษาไทยนะครับให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้ครับ อันนี้เป็นชื่อเก่านะครับแล้วก็ชื่อใหม่ของเราเราก็มาพิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับของเรานะครับก็พิมพ์ไป นะครับนะเมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์ชื่อใหม่เข้าไปแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะต้องทำการแนบ เอกสารนะครับหรือว่า สำเนาเอกสารที่เราไปเปลี่ยนชื่อมานะครับให้เรามาเลือกข้อ6นะครับก็คือสำเนาหนังสือสำคัญการเปลี่ยนชื่อนะครับของเรานะครับการเปลี่ยนชื่อตัวของเรานะครับ ใครที่เปลี่ยนนามสกุลก็มาเลือกข้อ7อันนี้เราก็นะครับไปถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องนะครับให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ อาจจะเอาโทรศัพท์นะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็ เอามาเก็บไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจากนั้นเราก็ไปดึงเอารูปของเราขึ้นมานะครับก็มาตรงนี้นะครับ ตรงดอกจันนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ ลากมาใส่หรือว่าเราจะมากดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ลากไฟล์นะครับหรือกดที่นี่เพื่อแนบไฟล์นะครับแล้วเราก็กดแล้วก็ไปดึงเอา รูปถ่ายนะครับที่เราถ่ายรูปมาเก็บไว้นะแล้วก็ไปดึงมานะครับจากนั้นก็กด Open นะครับรูปของเรามันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ขึ้นมาจากนั้นก็ ให้เรากดบันทึกตรงนี้นะครับกดบันทึกนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เมื่อเรา จัดการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาด้านล่างครับแล้วก็มากดที่บันทึกและส่งตรวจสอบนะครับ กดไปเลยปึ๊บไปเลยนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ แก้ไขสำหรับผู้ที่ทำการเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อนะครับหรือว่าไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลมาใหม่นะครับก็ให้เพื่อนๆมาแก้ไขตามวิธีข้างต้นนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ